สวัสดีครับ ทุกท่านนะ ผมก็ตามภาษาครีเอเตอร์แหละครับมาหาทำคลิปพระเครื่องซื้อขายพระเครื่องนะชุดนี้ผมดิวจบแล้วครับโอนเงินเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าไม่ได้ซื้อขายผมจะไม่ได้อัดคลิปนะตามสไตล์ผมนะแบบนี้จบแล้วแหละนะครับ มีทั้งวัดดวงนะครับแท้ดูง่ายกับ ถ้าเป็นเหรียญนี่ก็มันจะมีทั้งแท้ดูง่ายแล้วก็วัดดวงนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงง แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่งงเพราะอยู่กับโทรศัพท์ฝั่งนี้ก็จบไปบ้างแล้วนะ พวกกันนะเลี้ยงข้าวด้วย ก็เลยต้องนั่งอีกหน่อยนึง เลี้ยงข้าวด้วยโอเค เอาอย่างไงมาดูนี่รายการแรก นี่ครับ แบบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรุ่นหนึ่งนี่ออกที่วัดตะโกอยุธยา2555นะครับท่านผู้ชมเฉพาะเลี่ยมนี่ก็เสียเขาบอกว่าถ้าผมเลี่ยมเองก็250ใช่ไหมเสีย เขาบอก250เฉพาะเลี่ยมแต่ผมก็ดิวได้แหละครับก็เขาก็แบ่งทางผมไปนะครับอ่ะ มาทางนี้นะ รายการต่อไปนี่เสือ คำรามออกมาอย่างนี้ท่านผู้ชม แม่เสือไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดครับยังไงก็แล้วแต่เครื่องรางนี่ผมออกแบบว่าวัดดวงนะท่านผู้ชมนะ ยังไงนี่ข้างบนนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น ลักษณะที่เป็นไม้นะครับอ่ะรายการต่อไปเดี๋ยวค่อยมาดูซ้ำอีกรอบนึง นี่เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับชั่วโมงนี้ลูกค้าผมเจ็บเยอะนะครับนี่ ทองคำหรือเปล่าเสีย ไอ้ทองคำนี่ผมรีบวิ่งเลยนะเอ้ามีอีกเหรียญหนึ่งมาคู่กัน โอ้โหครับ ยกเหรียญหลวงพ่อแพรขึ้นมาเนี่ยมีเสียงหวอออกมาเลยท่านผู้ชมขลังจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับได้ไปแล้ว3รายการนี่เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญลักษณะเกลียวเชือกนะครับชั่วโมงนี้พระเครื่องไม่มีราคากลางครับพระสายเหนียวสายแคล้วคลาดคงกระพันนี่ออกดีท่านผู้ชมนะครับพระสายเหนียวสายแคล้วคลาดคงกระพันนี่ออกดีมากนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้นี่ทั่วโลกหรือว่าเหตุการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะแต่ผมจะพูดออกอากาศไม่ได้มากนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าเราบรรดาทหารในตำรวจมาเช่าผมดีเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องที่ออกลักษณะเหรียญประสบการณ์อย่างนี้อ้าวรายการต่อไปนะท่านผู้ชม นี่แบบนี้เป็นเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญเสมาเสาห้านะครับหลวงปู่ทวดออกวัดพระโคนะครับ นี่ครับเห็นก่อนเจ็บก่อนนะครับ นี่ครับพระเครื่องนี้ไม่เคยมีราคากลางแน่นอน 100% นะท่านผู้ชมนะพระใหม่วันนี้ก็จะเป็นพระเก่าในวันหน้าหมดยุคพวกเราไปก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเซียนหนุ่มเซียนยังเติร์กต่อไปนะครับเขาเรียกว่าใหม่วันนี้เก่าวันหน้านะครับรายการต่อไปนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เป็นเจ้าสัวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่แท้ดูง่ายสบายอกสบายใจ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นเรื่องเหรียญที่เพจนี้ออกรับประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการแต่ว่าถ้าเป็นพระลึกลับกินตับทั่วไทยนี่ผมจะออกแบบวัดดวงเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็แล้วแต่ผมจะไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมไปท่านไหนนะครับเพราะว่าหน้าพระผมจะช้ำหน้าพระผมจะเสียนะครับสำหรับคนที่กล้าได้